แนะนำเรือธงที่ครบครัน นี่คือ DJI AGRAS T100 โดยบรรทุกน้ำหนักสูงสุด 100 กิโลกรัม และแรงขับแกนเดี่ยว 82 กิโลกรัม T100 มาพร้อมกับการกำหนดค่าระบบโรเตอร์คู่แบบแกนร่วม และใบพัดคาร์บอนไฟเบอร์ขนาด 62 นิ้ว มอบประสิทธิภาพที่ทรงพลังและแข็งแกร่งอย่างยิ่ง T100 มอบพลังการพ่นที่ไม่มีใครเทียบได้ด้วยน้ำหนักบรรทุก 100 กิโลกรัม และหัวพ่นคู่ที่สามารถให้การไหลสูงสุด 30 ลิตรต่อนาที สำหรับการใช้งานในสวนผลไม้และการใช้งานหนัก เปลี่ยนไปใช้หัวฉีดสเปรย์หมอกระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 หัวเพื่อเพิ่มอัตราการไหลเป็น 40 ลิตรต่อนาที ด้วยระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบมอเตอร์คู่ที่ทนทาน และหยดหมอกละเอียดถึง 50 ไมครอนทำให้ช่วยเพิ่มการซึมซับของของเหลว และรับประกันการพ่นที่ครอบคลุมอย่างทั่วถึง T100 รองรับการเปลี่ยนระบบการหว่านอย่างรวดเร็ว ด้วยน้ำหนักบรรทุกการกระจาย 100 กิโลกรัม ตัวป้อนสกรูรุ่นใหม่ให้การไหลสูงสุดถึง 400 กิโลกรัมต่อนาที ด้วยการสนับสนุนการกระจายความเร็วสูงที่ 20 เมตรต่อวินาที ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมขึ้น 66% ติดตั้งมอเตอร์ป้อนสกรูแรงบิดสูง รับประกันการหว่านที่ราบรื่นและละเอียดมากยิ่งขึ้น มีสกรู feeder หลายประเภทที่เหมาะกับเม็ดต่างๆ เพื่อการหว่านที่แม่นยำยิ่งขึ้น ถังบรรจุ 150 ลิตร เหมาะสำหรับบรรจุเมล็ดที่มีน้ำหนักเบาเช่นเมล็ดข้าว ด้วยความสามารถในการยก 100 กิโลกรัม T100 สามารถเปลี่ยนเป็น solution การขนส่งได้ ระบบยกรองรับทั้งรุ่นแบตเตอรี่เดี่ยวและแบตเตอรี่คู่ เซ็นเซอร์แรง 3 แกนช่วยรักษาความเสถียรของสินค้าในระหว่างการบิน โดยลดการแกว่งอย่างชาญฉลาดเพื่อการขนส่งที่มั่นคง การแนะนำ AR แบบเรียลไทม์บนสมาร์ทโฟน และคุณสมบัติ controller ระยะไกลทำให้การโหลดและขนถ่ายเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบการบินอัตโนมัติทำให้การยกเป็นเรื่องง่าย มีการตรวจจับน้ำหนักเพื่อป้องกันการบรรทุกเกิน ง่ายต่อการคิดค่าบริการในกรณีรับจ้างขนส่ง ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถต่อรองได้ T100 มีระบบความปลอดภัยเป็นอีกระดับหนึ่ง พร้อมการอัปเกรดที่ครอบคลุม ติดตั้งด้วยเรดาร์เลเซอร์ใหม่และเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร T100 มอบการทำงานอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่ปลอดภัยและราบรื่นยิ่งขึ้น เรดาร์เลเซอร์จับภาพความหนาแน่นของจุดได้สูงสุดถึง 300,000 จุดต่อวินาทีสำหรับการทำแผนที่สิ่งกีดขวางอย่างละเอียด และการนำทางที่ราบรื่นแม้ในภูมิประเทศที่ท้าทายที่สุด ระหว่างการปฏิบัติงาน สิ่งกีดขวางจะถูกตรวจจับและบันทึกลงในแผนที่สนามโดยอัตโนมัติทำให้การบินแต่ละครั้งปลอดภัยยิ่งขึ้น ด้วยระบบ Four Vision Sensor ตรวจจับสภาพแวดล้อมแบบเรียลไทม์ 360 องศา เพื่อให้มั่นใจในการขึ้นบินและการถ่ายภาพสิ่งกีดขวางอัตโนมัติในทุกทิศทางการบิน กล้อง FPV สีมองกลางคืนของ T100 ใช้เทคโนโลยี gimbal เสมือน ร่วมกับอัลกอริทึมการรักษาเสถียรภาพทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ได้ภาพวิดีโอที่ราบรื่นยิ่งขึ้น ไฟนำทางกลางคืนช่วยเพิ่มการมองเห็นและรับประกันการลงจอดที่ปลอดภัย ระหว่างการปฏิบัติงานในเวลากลางคืนสำหรับการบินในสวนผลไม้ที่เป็นเนิน ไลด้าทำงานร่วมกับกล้อง FPV เพื่อสนับสนุนการทำแผนที่อัตโนมัติเต็มรูปแบบแม้ในสภาพแสงน้อย หลังจากการสำรวจ ระบบจะสร้างแผนที่การสร้างแบบ3มิติ พร้อมกับการตรวจจับสายไฟที่ดีขึ้น 80% เพื่อให้แน่ใจว่าการวางแผนเส้นทางที่แม่นยำที่สุดสำหรับการดำเนินการครั้งต่อไปของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่ามีการจ่ายพลังงานที่เสถียรและต่อเนื่อง แบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่มีความจุที่มากขึ้น พร้อมการออกแบบการระบายความร้อนแบบ 3 ท่อ จับคู่กับเครื่องปั่นไฟ 11.5 กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จที่รวดเร็วเป็นพิเศษ ตัวเลือกเพิ่มเติมรวมถึงเครื่องชาร์จอัจฉริยะ 12 กิโลวัตต์ที่เงียบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและพกพาสะดวก ระบบส่งภาพ O4 ใหม่ล่าสุดมีความหน่วงต่ำ ความสามารถในการต้านทานการรบกวน และคุณภาพวิดีโอที่เสถียรและราบรื่นสำหรับสถานการณ์ที่มีสิ่งกีดขวางสัญญาณรุนแรง ผลิตภัณฑ์ทางเลือกโมดูลรีเลย์ O4 ช่วยให้การส่งวิดีโอเสถียรและความปลอดภัยในการปฏิบัติการ ความแม่นยำในการระบุตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้การปฏิบัติการบินปลอดภัยยิ่งขึ้น T100 มาพร้อมกับ DRTK3 Agriculture Edition ใหม่ ช่วยให้สามารถระบุตำแหน่งระดับเซนติเมตรแบบ Plug and Play โดยไม่ต้องกำหนดค่าพิกัด รับประกันความแม่นยำตลอดการปฏิบัติการทั้งหมด นี่คือ DJI โดรนเกษตร T100 All New โดรนขนาดใหญ่